โอเค แล้ววันนี้เราจะมา ทำเหมือนเดิมนั่นเองก็คือหาตัวทุงทุงทุงในใต้ดินนะครับ เฮ้ยนั่งนั่งสิวะ โอเค หาตัวทุงทุงทุงในใต้ดิน นั่นเองนะ เดี๋ยวแป๊บ นี่นี่เจอร้านค้าพอดี แล้วผมก็ทำการขุดขุดเหล็ก แล้วจากนั้นผมก็ทำการเดินทางต่อ แล้วจากนั้นผมก็เจอซอมบี้คนขุดเหมืองนะครับ ผมก็ไม่รอช้าเข้าไปต่อสู้กับมัน ว่ามันจะแข็งแกร่งอึดเป็นพิเศษ อึดกว่าซอมบี้ทั่วไป โอ้ย เกือบโดนตีสับ สับ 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 ตาย แล้วผมก็จะหยิบแขนซอมบี้นะครับ มา มาเก็บไว้ในรถไฟของผม รถไฟปฏิกรณ์ใต้ดิน แล้วต่อมา แล้วต่อมาผมก็ทำการเดินทางต่อ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอทุงทุง ผมจะไขปริศนา เอ้า อะไรเชื้อเพลิงหมด ผมก็ทำการ นะครับ เดินไปหาถ่านนะครับ เดินไปหาถ่าน จากนั้นผมก็ทำการเจอแร่ถ่านที่เรียบร้อย แล้วก็เจอซอมบี้ คนขุดเหมืองเฝ้าอยู่ ผมก็เลยทำการไปไฟกับมันนะครับ ผมก็ทำการตีเลย ตีกับมัน ผมก็ทำการตีกับมันไปเลยนะครับ แล้วมันก็จะตายแล้วมันก็จะ drop แขนซอมบี้มา แล้วผมก็ทำการขุดถ่านต่อนะครับ แล้วผมก็ได้ถ่านมาแล้ว ผมก็เอามา ผมก็หยิบมันนะครับ หยิบมันเข้ากระเป๋านะครับ แล้วจากนั้นผมก็ทำการขุดแร่ต่อไปเลย แล้วผมก็ทำการเดินทางต่อจนกว่าจะเจอตัวทุงทุงทุง แล้วผมก็เจอแคมป์สำหรับขายของ ผมก็ทำการเอาของที่ผมเก็บได้ไปขายนะครับ เอา โอเค เอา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 อะไรตี อะไรตีผม ผมก็ว่ามันเป็นคือซอมบี้ผีดิบนะครับ ซอมบี้ โอ้ย มันยังตีผมโดน
เล่นได้อยู่เหรอเครื่องน้อง
ไม่ได้
ผมก็เลย
แล้วเหรอ
อีกแล้ว
นี่นะครับ
แล้วก็จะเป็นโทรศัพท์แล้วสิ
ผมก็เลยทำการเก็บนะครับ แล้วก็เอาของไปขายนะครับ
โอ้
ผมก็กระโดดสูงมากเลยครับ แล้วผมก็วิ่งเร็วมากเลย นี่นี่นี่ของที่ผมเก็บมาได้นะครับ
ไม่ทำให้
นอนนอนนอน
ผมก็ทำการเอาไปขายนะครับ ขายมาได้เจ็ดบาท แล้วขายมาได้อีก ขายไปอีกได้สิบสองบาท ขายต่อได้ สิบสี่บาท อันนี้ก็คือปืนยี่สิบบาท ปืนลูกโม่ ดาบแปดบาท ที่ขุดทองคำเอาดาบก่อน เอาดาบ มันมีเสียงนะครับ ฟังเสียงมันให้ดี แล้วต่อมาผมก็ทำการซื้อ เอ่อ ไม่มีการซื้ออะไรหรอก ผมก็เลยมาขุดถ่านนะครับ ผมก็ทำการขุดถ่านไปเรื่อยๆนะครับ ถ่านคือสิ่งสำคัญมาก ผมก็ต้องหาทุงทุงทุงให้เจอ เขาบอกว่ามันจะแอบซ่อนอยู่ตรงนี้แหละ อะไรนี่ ซอมบี้อีกแล้ว ไหนลองเทสดิ ทดสอบดิ โอ๊ย เจ็บไอ้บ้า เติมยาสุขภาพก่อน โอเค ใช้ได้ละ น้ำยาสุขภาพ โอ้ ฮู้ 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 ผมได้เลย ผมก็ทำการไปต่อนะครับ ผมก็ไม่รอช้าเลยครับ ผมก็ทำการไปต่อ ผมก็ทำการวางของที่ผมเก็บได้ ก็คือพวกถ่านนั่นเอง แล้วผมก็เอาถ่านไปใส่ไฟนะ จากนั้นผมก็เอาถ่านไปใส่ไฟอีก เพราะว่า ถ่านนี้ก็คือสำคัญมาก ผมก็ทำการขี่รถไฟไปต่อนะ ถ้าผมเจอทุงทุงผมจะบอกนะครับ แล้วผมก็ทำการเดิน แล้วผมก็ทำการขี่รถไฟมาจนถึง ถึงที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ ซึ่งมันก็มีแบบ ใยแมงมุมเยอะเลย แล้วผมก็ทำการสู้กับไอ้ซอมบี้นะครับ จากนั้นผมก็ทำการเดินไปต่อ ผมก็เจอกับรังแมงมุมนะครับ รังแมงมุม อู้หู อู้หู ผมก็ทำการฆ่าแมงมุมมันทิ้งนะครับ ผมก็ทำการเดินไปต่อ เพื่อผมจะไปฆ่าแมงมุมทุกตัว พอมันตายแล้ว ผมก็เห็นขามันนะครับ ผมอดไม่ไหว ผมลองเอาไปขายดูนะ ผมก็ลองเอาไปขายดูนะครับ ว่ามันจะได้ราคาเท่าไหร่ แต่ผมจะเอาเข้ารถไฟผมก่อน ขามัน เฮ้ย มันสู้อ่ะ ขามันสู้อ่ะทุกคน เมื่อกี้ขามันสู้ แต่ตอนนี้มันตายไปแล้วนะครับ ไปนะ ผมจะ ผมจะทำการเดินไปต่อ ขี่รถไฟไปต่อสิ ผมก็ไม่เจออะไร แต่ข้างหน้าผมมันมีตัวอะไรก็ไม่รู้เขียวๆ ผมก็ทำการจะไปต่อนะครับ เพราะผมสงสัย มันก็คือกอบลินนั่นเอง ผมก็ขี่รถมาเรื่อยๆ ผมก็เข้ามาเจอกับกอบลินนะครับ ผมก็ฆ่ามันได้แล้วผมก็เก็บหูมันมานะครับ หูมันก็สามารถขายได้นะครับ จากที่ประสบการณ์ผมเล่นมา สักพัก ผมก็ทำการเจอ ผมก็ต้องหาทุงทุงต่อนะครับ แล้วผมก็เดินมาเจอรังแมงมุมอีกแล้ว ผมก็เลยเข้าไปไฟกับพวกแมงมุมนะครับ ดูมันสิเชอะ เชอะ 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 ผมก็ ไปสู้กับมันต่อนะครับ ผมว่าผมจะเดิน ผมจะ เดินทางด้วยรถไฟต่อนะครับ นั่นแหละผมก็ สู้กับแมงมุมต่อนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วผมก็ลองเอาขาแมงมุมไปขายดูนะครับ ปรากฏว่าได้ราคา ก็ได้ราคาเยอะน่าดูนะครับ ผมก็เลยมาหาว่าผมจะซื้ออะไรต่อ ปรากฏว่าผมจะซื้อ pickaxe ทองคำมา สามารถขุดแร่ได้แบบ โอ้ย สองอันเลย ได้แร่ถ่านนะครับ ที่จริงถ่านก็ขายได้นะครับ ผมไปต่อนะครับ เฮ้ย ผมเจอทุงทุงทุง ผมเจอมันแล้ว ผมเจอทุงทุงทุงแล้ว โอ้ยช่วยด้วย ผมจะผมจะตาย มันเรียกฝูงซอมบี้มา โอ้ยทุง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 สหูโอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย มันจะไล่ผม ช่วยทุกคนผมช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย ทุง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 โอเค มันขึ้นไม่ได้ใช่ไหมไอ้ทุงทุง
Tung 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 sahur.
ว้า
Tung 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 sahur. Tung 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 sahur. Tung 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 sahur.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยผมช่วยผมด้วย
Tung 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 sahur.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Tung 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 sahur.
อืมฟ้า
ตึ้งตึ้งแล้วผมก็ทำการเดินไปต่อ แล้วก็เจอแมงมุมนะครับ ผมก็ตายเพราะแมงมุมนะครับ ไปดีกว่า